tên nữa tên nữa nhưng mà tên nữa Trẻ này này tụi hà nam này ừ. Ừ. hà môn rồi đấy

มาข้างนอกพีแค่ไหนพี่น้องเลยเย็นนลยตอนเช้าวันที่เปิดนาะเอาสึกอ่าสึกทายสบายดีอ่าแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่นอ้องเบิดสุขสุขคนเนาะมาพบก,กันตอนจะเช้ายู่แล้วพี่น้องเลแล้วก็กตื่นนอนลุกขึ้นมาหนึ่งครับว่า ออกมานออ่อยพี่คือเย็นไงประจูข้างในติเฮ้ยหอดดิผุ่นเองมันกรลี่เท่าไปผุ่นแ,แ,แนดีว่วแค่นอยฝนตกนี่คือคือชิได้โคองไวนะ้เนาะถ้าฝนตกนี่โคองแองไว้นะ จังได้กินน้ําฝนเด้จังสิบ่ได้ซื้อคือบอลบักคําผักตัวนั้นนะเออกินน้ําน้ําเองนี่ยเด้อพี่น้องเนาะยังอยู่พวกคนคนบ่ได้หลายปเด้เ็นเ็นพี่นโอ้คนหลายอยู่พี่อยู่พุ่นลบ่บ่ปานใดเอาคลิปคนเ ตื่นนอนใหม่ๆพี่น้องเอ้นาะเสียงก็ยังอยาดมันมาดอยู่กาเกียมกาเกียมจะไปะงานเนาะหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำให้ถืกินตอนเช้าก็ได้อ้เย็นนะดิพี่น้องเอ้ส่วนมากเนี่ยก็เจ้าชีบอะไรออกมาหน้าห้องเลยพูนอ,อยู่หลังห้อง อยู่หลังห้องก็จะมักอยู่เพราะว่าเฮ็อยู่กินเลยอยู่กินก็อยู่อยู่หลังห้องพุ่นแหละจังไรนี้เนาะทางบ้านเฮาตอนเช้าใช่แต่คืออากาศดีอยู่อากาศเย็นอยู่ตอนเว้นตอนเว้นเลยก็ตอนกลางคืนพี่น้องเรยเนาะมันแบบว่าหอนนะ ตน้นเล้อนี่ก็เด็ดจา้าปอไปไปทางไหนไก็กินโอ้กังคือยิ่งขึ้น,น,นหอนพัดลมเป่าแห้งขนาดเยแห้งหอนโอ้ยจะเข้าเชีวา่า เป็นเมื่อวันที่แปดมาเนี่ยเมื่อวันที่เก้าเนาะยังอีกสามมือพี่เราเลยสามมือคือจะได้กลับลาวแล้วกลับกบมาเน้นกับเลยเนาะกลับแล้วก็มาพีคือเก่ามาเห็นงานคือเก่าวิดสงการทุกแล้วเนาะจะได้กลับมาพีเพราะว่าเขาถวามาส,ง,สงการยันยันยัน,นยากเลยนะ cứ lấy ảnh, à, hình hay... viễn có... nói camera trong trong má, nhận lốt nhận là mình nhả, bầu sau là ชิดกินยังด้ตอนเช้านี่เนาะคิดเมนูก่อนพี่ทองเลยกับวันที่สิบกับเมื่อลาวที่สิบแล้วก็กลับมาหนาชิด อยู่ในประมาณวันที่18พี่น้อยวันที่18นแปคือทีได้กลับมาเห็นงานเนาะกลับมาพี่ก็ได้หยุดพักโลกอีกประมาณสองมือ้อตามที่วานได้ยินผู้ผู้ที่เาเพิ่นมาอยู่ก่อนนะนะกลับถวากับบ้านเลยถวากากลับไป vốn ma này cả vốn dụt đó tuyên mà kết nhanh nên thế là không cấp bản này cấp mà trong này phát lộp đi แล้วน้ำในพี่น้องเลยตื่นมาโอบรมกับพ่อแม่พี่น้องก่อนบมาทำไปช่วยเขากันนะพี่น้องด้วย

Yeah. you 私たちは毎日、ご主人にご応募く เล้ามีเด้เด็กคนเกียม์อพี่นองเลยเกียมไใกล้ละใกล้ใกล้ชดอ่ามูเวลาไปละอีกประมาณหานาทีเนาะอ่าตอนนี้สห 6มุสหพอดี6ม0มก็ได้ยันพากันอย่างเพื Armenia ่อไปหอดบอนเห็ดงานจังไงก็ฝากใีเด้อพี่น er ้องเนาะฝากอ่าเป็นกำลังใจเนาะให้บ่คําแล้วก็สอินอ่าได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปแล้วก็เฮ็ดงานเนาะ อัน <required> นี้ก็ขอบคุณท <issant> ุกผ the so ู okay. ้เนาะทางพ่อแม่พี่น้องเพิ่นอ่าที่คอมเมนต์เข้ามาแล้วก็กดติดตามรับชมคลิปของบัวคําเนาะแล้วก็บ่กดข้ามจั๊ดมากบัคําไปพี่น้องเอ้ยบคําก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแงุทุกคนเด้อเนาะบคําก็ขอกล่าวว่าสบายดีบ๊ายบาย